ก่อไฟแล้วก็ไม่ดีขึ้นครับคืออยู่ไม่ได้จริงๆครับตรงนั้นเนี่ยโอ้โหก็มาหาทำเลใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าเราจะมา พักตรงนี้นะครับทุกคน
คือทุกคนผมเนี่ยนอนไม่หลับเลยนะครับผมบอกเลยว่า ต้นมะขาม 2-3 ต้นเนี่ยโอ้โหมีเสียงค่อนข้างที่จะถี่เลยนะผมเนี่ยได้เดินมากับจังเกอร์บอยนะครับตอนนี้จังเกอร์เนี่ยจังเกอร์เนี่ยเจอปะ มันกินมะขามอยู่เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยผมดิดนะครับซึ่งใครที่ดูคลิปของผมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราเนี่ยเดินทางมาค่อนข้างที่จะไกลเลยนะทุกคนซึ่งก่อนที่เราเดินทางมาเนี่ยฝั่งข้างล่างนะครับน้ำเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะแล้วก็เราขึ้นมาตรงนี้เนี่ยคือน้ำยังเยอะอยู่นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะสายแล้วก็น้ำไหลอยู่นะคาดว่าประมาณสักเดือน3เดือน4เนี่ยน่าจะแรงกว่านี้เยอะเลยนะก็อันนี้เป็นครั้งแรกคือครั้งแรกของต้นปีนี้นะครับที่ผมเนี่ยจะเข้าไปใน สวนของพ่ออาจารย์เชนนะ ซึ่งพ่ออาจารย์เชนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยได้ไปริเริ่มมาทำสวนตรงนี้นะครับก็วันนี้เนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะมากับเพื่อนผมนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดี PFC ทุกคนนะครับผมแทนจากช่อง The Jungle Boy นะครับ
ก็วันนี้เราทั้งสองคนเนี่ยจะไปดูว่าในสวนแห่งนี้เนี่ยมีผลไม้อะไรให้เราเก็บกินได้บ้างนะครับหรือว่ามีอะไรแบบใหม่ๆให้พวกเราทั้งคนสองคนเนี่ยได้ชมกันนะเดี๋ยวยังไงเนี่ยพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็จะเดินทางเข้าไปในสวนเลยนะเนอะยังเกินนะ
ครับผม
ไป นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงณสวนแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมี ร่องรอยของคนเนี่ยมาพักก่อนพวกเรานะครับนี่ ตรงนี้เลยนะอันนี้น่าจะเป็นฟืนที่เขาเตรียมไว้นะ
อืม
ไม่รู้ว่าคืนนี้เขาจะมาพักหรือเปล่าอาจารย์เกอ
ไม่รู้ว่ะ
ดูเนี่ยแต่เขาจัดเตรียมแบบ พร้อมเลยนะ
ไม่ใหม่เลยนะ
ใหม่ๆเลยเขาจัดเตรียมพร้อมเลยดูดิ
อืม
ไม่รู้ว่าเขาจะมาพักเปล่า แต่เราคิดว่าเราจะมาพักบริเวณฝั่งนี้นะเพราะมันติดลำธารนะ
ครับ ใช่ติดน้ำนะจะได้เอาน้ำมาใช้สอยแบบง่าย
ใช่ติด ใช่ใช่ใช่แต่ก่อนที่ผมเนี่ยเดินมานะครับผมก็เจอกับมะกอกนะมะกอกป่านะทุกคนคือรสชาติมันออกฝาดๆนะแต่เวลาเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยน้ำลายเราแบบจะหวานนะจังเกิลนะ
ๆเออใช่
ใช่เดี๋ยว
มันคล้ายๆกับอะไรนะ ไอเนี่ย
อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันติดอยู่ที่ปากนั่นแหละ อะไรวะ
อะไรวะ ลืมไปแล้ว
<laughs> ที่แบบมาทำยาอม
มะขามป้อม
เออมะขามป้อม
ใครกับมะขามป้อมใช่ใช่
ใช้กัน
เดี๋ยวยังไงผมกับจังเกอร์บอยก็จะ เก็บข้าวของแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนไปดูในสวนนะครับว่ามีผลไม้อะไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวเก็บวางกระเป๋าตรงนี้จังเกอร์ไม่วางกระเป๋าตรงนี้ โอเค นี่ครับผมผลไม้ชนิดแรกเลยนะครับผมเป็นละกำป่านะครับทุกคนนี่ กำลังออกช่อโอ้โหสวยๆเลยนะทุกคน ยังอ่อนๆอยู่เลยนะ ไหนนี้ยังเก็บกินไม่ได้นะทุกคนดูดิ ขึ้นเป็นช่อเต็มไปหมดเลยนะทุกคนนี่ ตรงนี้แล้วก็อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรส้มจี๊ดใช่ไหมครับแต่มันยังไม่มีลูกนะแล้วก็ผมจะไปให้ทุกคนดูน้อยโหน่งนะครับผมน้อยโหน่งเนี่ยดกมากเลยนะที่ตรงนี้ มีด้วยนะครับผมในป่านี้เนี่ยปลูกน้อยโหน่งไว้ด้วยนะ นี่ครับ ดูดิ มันยังไม่แก่นะทุกคน ผมบีบดูแล้วมันยังไม่แก่ แล้ว น่าจะอีก เกือบเดือนแล้วมั้งผมคาดว่าน่าจะกินได้นะแล้วก็นี่ มาเจอร่องรอยของคนที่มาพักก่อนนะครับทุกคน มาปอกมะพร้าวกินนะครับนี่ คือมะพร้าวเนี่ยเยอะมากนะครับทุกคน มะพร้าวเยอะมากนี่ แล้วก็มะม่วงเนี่ยคือมะม่วงเนี่ยหายากนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงชนิดหนึ่งเนี่ยผมชอบกินมากนะเขาเรียกว่าอะไรมะม่วงสามฤดูนะครับออกทรงเรียวๆยาวๆหน่อยนะ ปีที่แล้วเนี่ยมากินเนี่ยโหอร่อยเลยครับทุกคนแต่กินไม่ทันกระลอกนะแต่ออกดอกแล้วนะ เดี๋ยวถ้า สุกเมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ออกดอกกันหลายต้นเลยนะ ก็ส่วนมากคร่าวๆก็จะมีแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีต้นขนุนอีกนะครับขนุนเนี่ยก็กำลังออกลูกนะครับ นู่น ขนุนนะครับ ก็มีมะขามแล้วก็ส่วนมากจะเป็นพวกต้นหมากก่อน ส่วนมากเนี่ยจะเป็นพวกต้นหมากนะครับแต่ต้นหมากเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเยอะกว่านี้นะครับแต่คนเนี่ยสัญจรไปมาเนี่ยเขาไม่ค่อยแบบดูแลรักษานะบางคนเนี่ย คือขี้เกียจนะขี้เกียจขึ้นนะก็เลยโค่นเอาเลยดีกว่าครับบางคนโค่นมันก็ ล้มมาปั๊บก็กินครั้งเดียวนะครับนี่ ก็เป็นความมักง่ายของคน ที่เดินไปมานะครับแบบขี้เกียจขึ้นนะโอเคหลังจากนี้เนี่ยผมกับจังเกอร์เนี่ยก็จะไปจับเตรียมที่พักกันก่อนนะ ระหว่างที่ผมเนี่ยจะไป ทำที่พักนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรจัดเตรียมที่พักครับ นี่ก็ได้มาหามะพร้าวก่อน2ลูกนะทุกคนคือมะพร้าวเนี่ยหาค่อนข้างที่จะยากนะขนาดเราอยู่ใต้ต้นมะพร้าวนะไม่ทันกระรอกก็ไม่ทันคนที่เดินสัญจรไปมานะครับ
อืม
ก็ยังพอเหลือให้กิน2ลูกนะ นี่น้ำยังเยอะอยู่นะแต่ต้นนี้เนี่ย งอกแล้วนี่ แล้วก็ผมเนี่ยได้เจอกับอาวุธคนป่านะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปดู
อาวุธคนป่า
ไปอาวุธคนป่า
ไหนวะดิด
นี่ไง ไม่นี่ครับทุกคนอาวุธคนป่านะไม่รู้ว่าเขาทำมาเพื่ออะไรนะทุกคนดูดิ
อืม
แต่เหมาะเนี่ยถือได้สบายเนี่ย ตีจังเกิลหลับเลยนะเนี่ย
ไหนลองตี
ลองตีก่อนดิเฮ้ย
มันก่อน ลองตีก่อนสักที
ไม่เอา มันทำแบบทรงเหมือนอะไรเขาเรียกว่า น่องหมูนะ
เออเหมือนน้องสัตว์อ่ะ
น่องหมู
ก็จะพูดอยู่พอดีเหมือนน้องสัตว์เลยนะทุกคน
ใช่ทำเหมือนเลย
อืม
มันทำโหแต่ไม้เนื้ออ่อนนะเนี่ย
ใช่ไหมเนื้ออ่อน
แต่สีสวยนะทุกคนนี่ ดูดิน่าจะ น่าจะใช่อะแล้วก็ตรงนี้เขามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็มีสัญลักษณ์ด้วยนะครับทุกคน นี่ ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมีสัญลักษณ์ไว้ด้วยนะ
K2
แล้วก็วัน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยววันอยู่นี่
นี่ไง 1 2K
ใช่ใช่โอเค 1 2K ก็
ไม่ใช่ Y2K นะ 1 2K อันเนี้ย
1 2K โอเคไปโยนเดี๋ยวไปจัดเตรียมที่พักแล้วก็ปอกน้ำมะพร้าวกินกันดีกว่านะจังเกิลนะ
อ่าครับผมครับ
ไป โอ้โหเยอะว่ะ
ฮะ
เยอะว่ะ
ใช่เหรอ
ทุกคนนะคือตอนนี้เนี่ยงานเราเข้าแล้วนะครับทุกคนคือไม่รู้ว่าในค่ำคืนนี้จะนอนได้หรือเปล่านะผมบอกเลยว่า โอ้ อยู่ตรงนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเห็บใช่ปะเต็มไปหมดเลยทุกคนเกาะโอ้โหตามตัวนี้เต็มไปหมดเลยนะ
ใช่เห็บ ใช่ตามตัวนี่เต็มไปหมดเลยจริง
แต่ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยมองเห็นหรือเปล่านะแต่โหดูเดี๋ยวอยู่ไม่สนุกเลยนะเกาะตามตัวผมเนี่ยเดี๋ยวก็เราเนี่ยต้องพยายามก่อไฟนะครับหลายๆกองเลยนะให้มันทั่วหรือว่ามันจะอยู่ตามใบไม้เปล่ามั้ง
เยอะมากเลย
เราจะทำความสะอาดบริเวณที่พักเรานะจังเกิลนะ
อืม อืม
ถ้าไม่ทำความสะอาดนี่ว่านอนไม่ได้หรอวะเนี่ยโหเยอะจริงๆนะทุกคน
เยอะจริง
เกาะเต็มตัวเลยนะ เหมือนจังเกิลบอกว่าตรงนี้เนี่ย คิดว่าน่าจะมีสัตว์ใหญ่นะทุกคน คือไอ้พวกนี้เนี่ยมันมากับพวกสัตว์นะจังเกิลนะ
ใช่
คือเราคาดว่าน่าจะมีสัตว์ใหญ่นะมาหากินในบริเวณฝั่งนี้นะ
อืม
เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งจุดนะที่ยังมี น้ำค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มีพวก
ใช่
ผลไม้ต่างๆนะ
ผลไม้ใช่ ผลไม้ป่าอะไรพวกนี้
ใช่ผลไม้ป่าหลายชนิดเลยนะที่ สัตว์เนี่ยสามารถกินได้นะทุกคน เดี๋ยวยังไงผมกับจังเกอร์เนี่ยก็จะ จุดไฟนะครับให้ทั่วบริเวณที่พักของเราก่อนนะเพื่อขับไล่นะไม่รู้ว่าจะไล่มันได้มากได้น้อยขนาดไหนนะก็ต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะจังเกอร์นะ
ครับ ใช่ใช่ ดิดเผาป่าดิดเผาป่า
ผมบอกเลยว่าไม่ไหวนะทุกคนคือ อยู่ไปก็ไม่ดีขึ้นนะครับเคี้ยวก่อไฟแล้วก็ไม่ดีขึ้นนะคืออยู่ไม่ได้จริงๆครับตรงนั้นเนี่ยโอ้โห ทำยังไงก็คันไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยคือบริเวณฝั่งนั้นผมคาดว่าน่าจะนอนไม่ได้นะเห็บเนี่ย เยอะจริงๆนะคือ โอ้ ผมเกาจนแบบถลอกปอกเปลือกหมดแล้วนะ
อืม
ซึ่งเราเนี่ยก็มาหาทำเลใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าเราจะมา พักตรงนี้นะครับทุกคนมาดูว่าตรงนี้เนี่ย จะมีอีกหรือเปล่าถ้ามีอีกเนี่ยเราก็จะย้ายอีก <laughs> นะจังเกิลนะ
ใช่ ต้องย้าย มันเยอะเกินก็ต้องย้าย
เยอะจริงๆ
คันไปหมดแล้วเนี่ย
คือตอนนี้เนี่ยใกล้ที่จะมืดแล้วนะทุกคนแล้วก็ตั้งแต่เราเนี่ยมาเปลี่ยนที่นะครับผมบอกเลยว่าดีขึ้นเยอะมากเลยนะไม่มีเห็บกัดพวกเราแล้วนะคือตอนที่เราอยู่ที่เก่าเนี่ย ยืนเฉยๆนี่ไม่ได้เลยทุกคนโอ้โหเกาะเต็มตัวเลยนะแล้วก็คันด้วยนะแต่ตั้งแต่ย้ายมาตรงนี้เนี่ยคือตอนนี้เนี่ยคือไม่มีเลยหลังจากนี้เนี่ย ผมเนี่ยจะอยู่เฉยๆแล้วนะครับวันนี้เนี่ยจังเกอร์บอยบอกว่า
อยู่เฉยๆ หลังจากนี้จะอยู่เฉย
จังเกอร์บอยจะ จัดทำกับข้าวให้กินนะครับวันนี้เนี่ยคือไม่
ๆไม่ต้องทำอะไรดิ
เหนื่อยกว่าแรงจังเกอร์หรอกนะจังเกอร์นะ
ไม่ต้องทำอะไรนอนเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่จะจัดการเอง
วันนี้เมนูเด็ดเปล่า
เด็ดดิ
สุดพิเศษเลยนะ
ใช่
โอเครู้เรื่องเดี๋ยวมาดูกันนะครับจังเกอร์เนี่ยจะทำอะไรให้ผมกินนะ เอาวันนี้จังเกอร์ห่อข้าวมาใช่ไหมครับ
ห่อข้าวมาครับ เพราะว่า คือการห่อข้าวมาเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราหิวปั๊บเราก็กินได้เลยไงดิเข้าใจไหม ถ้าแบบมาหุงข้าวที่เนี่ยมันก็ต้องเสียเวลาใช่ไหม
ใช่ตอนแรกอีกอย่างแผนตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเราจะไปที่อื่นใช่ไหม
แล้วบางทีมัน อืม
เราคิดว่าเราจะไม่ไปที่ที่แบบมีน้ำนะแต่เรามากลับใจกันทันหันใช่ป่ะ
อืม อืม
รู้อย่างนี้ถ้าเราคิดว่าเรามาที่ที่มีน้ำเนี่ยเรา มาทำกับข้าวเองแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้ก็มืดสนิทแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้เผลอหลับไปสักพักใหญ่นะ ตอนนี้เนี่ยพวกเราก็พร้อมที่จะกินข้าวแล้วมาดูว่าวันนี้เนี่ยจังเกอร์บอยเนี่ยทำอะไรให้ผมกินนะครับ นี่ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ อย่างแรกก็จะมี
ก็กินเท่าที่มีนะดิดนะ
ใช่ครับปลากระป๋อง แล้วก็ แหนมนะครับ คั่วนะครับ แล้วก็ มาม่านะครับนี่แล้วก็เป็น แกงถุงหนึ่งนะครับ ที่ผมได้นำมานะครับ แล้วก็มีผักนะ ประมาณนี้นะในค่ำคืนนี้เนี่ย คาดว่าน่าจะอร่อยนะครับผม
ครับ
โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวเราทั้งสองคนก็จะขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวมากินข้าวพร้อมกับพวกเราทั้งสองคนเลยนะครับ
กินไหม กินไหม
มา
ไม่เทในนี้ เทใช่ปะ จะได้หมดไม่ใช่ไหม กินไม่หมด
ตอนนี้นะพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็กินข้าวเสร็จกันได้สักพักแล้วนะบอกเลยว่าในค่ำคืนนี้เนี่ย อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นนะแล้วผมเนี่ยได้ย้ายกองไฟนะครับนี่เข้ามาใกล้กับผมเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีเสียงจักจั่นร้องนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยหนูเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็วิ่งอยู่ตามต้นมะขามนะหลายตัวมากเลยนะ แต่ขี้เกียจไปส่องให้ทุกคนดูแล้วนะ แต่ค่ำคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวพวกผมทั้งสองคนเนี่ยก็จะขอตัวพักผ่อนกันแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นวันแบบสบายๆแล้วที่พวกเราทั้งสองคนเนี่ยมาแคมป์กันใน สวนป่านะครับผมซึ่ง ตรงนี้เนี่ยที่พวกเราย้ายมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้เนี่ยคือไม่มี หมัดสักตัวเลยนะ ไม่เหมือนจุดแรกที่เราไปหาทำเลไว้แล้วตรงนั้นเนี่ยคือบอกว่า ยืนขนาดยืนเนี่ยยังยืนไม่ได้นะทุกคนคือกัดผมเนี่ยเป็นตุ่มนี้เต็มตัวเลยนะ คือโดนค่อนข้างที่จะเยอะนะจังเกอร์โดนกี่ตัวเพื่อน
โอ้โหน้ำไม่ท่วมเลยเพื่อน
นับไม่ถ้วนนะ คือมาตรงนี้นี่ดีนะไม่มีสักตัวเลยนะ
อืม
ก็เดี๋ยวไว้วันหลังนะครับ วันหลังเนี่ยเรามาเนี่ยเราคงจะไปแคมป์ตรงนั้นไม่ค่อยได้แล้ว หรือว่าไอ้ช่วงนี้มันมาแบบเป็น ฤดูของมันวะจังเกอร์
ไม่รู้ว่ะ
ไอ้แมงพวกเนี้ย
ใช่ใช่เป็นฤดูของมัน
ใช่ป่ะ ช่วงนี้ก็จะเยอะๆหน่อยนะ
ใช่ คิดได้คิดได้ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าคิดได้
คิดได้ โอ้ ภาษากะเหรี่ยง โอเคครับ โอเค เดี๋ยวในค่ำคืนนี้เนี่ยผู้ผมทั้งสองคนเนี่ยก็จะขอตัวพักผ่อนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าดึกๆเนี่ยจะมีสัตว์ป่าอะไรลงมาแถวนี้หรือเปล่านะ ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนดูนะ แต่ค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ
คือทุกคนผมเนี่ยนอนไม่หลับเลยนะครับผมบอกเลยว่าต้นมะขามสองสามต้นเนี่ยโอ้โหมีเสียงค่อนข้างที่จะถี่เลยนะ ผมเนี่ยได้เดินมากับจังเกอร์บอยนะตอนนี้เนี่ยคือเรามาหาส่องดูนะครับ คือสองต้นเนี่ยหนูเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยจังเกอร์นี่นะจังเกอร์เนี่ยเจอปะมันกินมะขามอยู่เนี่ยนี่นะเจอนี่นี่นี่ตัวนึงโอ้โหทุกคนคือตัวโอ้ยสองตัวเลย ตัวใหญ่มากนะครับทุกคน ยังใหญ่เลยอะจังเกอร์นั่นนะเจอป่ะเพื่อนโอ้นู่นไปแล้วข้างบนแล้วโอ้นู่นนู่นนู่นจังเกอร์นู่นนู่นข้างบนนู่นเลย
ส่งเรื่องนี้เรื่องนี้
ทุกคนคือตัวโอ้ยสองตัวเลย ตัวใหญ่มากนะครับทุกคน ยังใหญ่เลยอะจังเกอร์นั่นนะเจอป่ะเพื่อนโอ้นู่นไปแล้วข้างบนแล้วโอ้นู่นนู่นนู่นจังเกอร์นู่นนู่นข้างบนนู่นเลยโอ้นู่นโอ้มีเป็น10ตัวเลยอะเยอะโอ้ตัวยังใหญ่เลยอะโอ้เลยยาวเลยตัวใกล้ๆเลยนะอุ๊ยทำมะขามร่วงเว้ย
นี่ก็เป็นเช้าวันใหม่นะครับ ซึ่งเราทั้งสองคนก็ตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เก็บข้าวของนะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยไก่ป่าเนี่ยขันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะทุกคน จะมีโดยรอบเลยนะ ได้ยินไหมครับ น่าจะไม่ไกลนะ แล้วก็จะมีพวกกระรอก แต่ในตอนกลางคืนเนี่ยหนูเนี่ยเยอะมากนะครับ มันมากินพวกมะขามนะครับ ประมาณ3ต้นนี้นะครับ ต้นนี้แล้วก็ต้นนู้นนะครับ มาแบบโอ้โหเป็น10ตัวเลย แทบนอนไม่หลับนะ คือหนูเนี่ยมันมาเนี่ยมันกินพวกใบมะขามแห้งแล้วมันก็ ลงนะครับร่วงลงแล้วก็
กินลูกมะขามไหมอ่ะ
กินลูกมะขามแล้วก็มันก็ร่วงลงเสร็จอีกอย่างหนึ่งคือเสียงมันดังคือมันชอบไล่กัดกันนะ
อืมใช่
ไล่กัดกันเนี่ยเสียงค่อนข้างที่จะดังเลยแหละ ไม่แน่แบบมันแย่งตำแหน่งจ่าฝูงกันเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้ไก่ป่ามันขันโคตรใกล้เลย
อืม
ก็เมื่อคืนเนี่ยก็อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นนะ แต่ถือว่าเย็นไม่มากนะทุกคนคือพอได้หนาวอยู่นะเดี๋ยวยังไงพวกผมเนี่ยก็จะเต็มตัวที่จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับผมซึ่งใครที่ดูเนี่ยก็อย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับผมแล้วก็คอยดูว่าคลิปหน้าเนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรก็รอติดตามดูได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ย ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับ